มื้อนี้ผมสิมาบอกเคล็ดลับการหารายได้จากโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว บ่ว่าหารายได้จากยูทูป หารายได้จากเฟซบุ๊ก หรือหารายได้จากติ๊กต็อก ติ๊กต็อกนี่สมัยก่อนที่เขาเล่นใหม่ๆ นี่ ในเกาหลีนี่ เขาให้เงิน ได้ดาวหลาย ได้เงินหลาย โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกแพลตฟอร์ม ทั้งยูทูป ทั้งเพจสนอง วรรณษานักล่าเงินวอน แล้วก็ทั้งติ๊กต็อกพร้อมนะครับเด้อ ลืมคาว สมัยก่อนเล่นติ๊กต็อกใหม่ๆ ปีกายนี่แหละ บางคลิปผมได้ถึง 160,000 วอน บางคลิปผมได้ 90,000 วอนก็มี คนกดหัวใจหลาย เป็น 3,000 หัวใจ 2,000 กว่าหัวใจนี่ ผมได้เงินเป็นหลักแสนวอน คลิปหนึ่ง 4,000 เกือบ 5,000 บาท ผมก็เคยได้ บัดที่นี่มาแฮงเลยตอนนี้คือคลิปเรียวครับพี่น้อง ในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กส่วนตัวหรือหมู่เจ้าเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังกะสร้างรายได้ได้คือกันครับพี่น้อง ผมบ่เคยเว้าอยู่ไส บ่เคยเปิดเผยอยู่ไส เฮ็ดยูทูปมาจะว่าจักปีแล้ว ผมทำยูทูปมา ผมสร้างรายได้ตั้งแต่ปี 2018 ผมก็บ่เคยมาเว้าเรื่องรายได้จักเทื่อ แต่มื้อนี้ผมสิมาเว้า ตอนนี้คนไทยเฮาบางคนก็หาเงินยากลำบากคัก อันนี้บางคนนะ แต่ผู้ใดมีการมีงานที่ดีแล้วก็บ่เป็นหยัง ผู้ใดอยากมีรายได้กับมือถือเครื่องเดียวนี่ล่ะ มาติดตามสนอง วรรณษาไว้เลย บ่ว่าสิเป็นยูทูปสนอง วรรณษา หรือเพจสนอง วรรณษานักล่าเงินวอน หรือทางติ๊กต็อกก็ได้ ผมสิมาสอนหมู่เจ้าบาดที่นี่ ที่ผมบ่เคยเว้าจักเทื่อ มื้อนี้ก็รับสดๆ เลย งวดแรกเลยเงินเพจ ทั้งคลิปเรียวทั้งคลิปยาว ในเฟซบุ๊กนี่เขาให้เงินได้แล้วตอนนี้ บ่รู้ว่าเว้าแบบนี้จะผิดกฎหรือเปล่า บ่เคยเว้าจักเทื่อ เงินก็ได้บ่หลายส่ำหมู่เพิ่นดอก แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจ เป็นความที่เฮาตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำ บาดนี้ผมจะพยายามไลฟ์สดมาบอกหมู่เจ้าว่าเฮ็ดคลิปแบบใด ควรที่สิจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใด หลักการของกฎชุมชน การผิดกฎผิดหยังอิหยังต่างๆ พวกนี้ ผมจะพยายามหาข้อมูลมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวนี้คนบ้านเฮากำลังเฮ็ดหลาย คือเฮ็ดเฟซบุ๊ก เฮ็ดได้เงินจากคลิปเรียว ได้เงินจากคลิปยาวก็ได้คือกัน บางคลิปนี่คนเบิ่ง 200,000 กว่า 300,000 วิวจั่งซี้ ก็ได้เงิน 100 เหรียญจั่งซี้ 100 กว่าเหรียญจั่งซี้ คลิปเรียวนี่ จั่งผมเอาลูกสาวผมไปลงในเพจสนอง วรรณษานักล่าเงินวอนนี่ คนเบิ่ง 5-6 แสนก็ได้อยู่ 40 เหรียญ มันบ่แม่นน้อยเด้เงิน 40 เหรียญครับพี่น้อง นะ มื้อแลงผมก็สิไปไลฟ์สดนะ ในเพจสนอง วรรณษานักล่าเงินวอนพร้อม 2 ทุ่มครึ่งของเกาหลี เวลาบ้านเฮาก็ 6 โมงแลง 30 นาที บ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังจักเทื่อเด้อ เรื่องราวแบบนี้เด้อ ผมอยากให้พี่น้องมีรายได้นะ อยู่บ้านอยู่ซอง เฮาเฮ็ดอีหยังกิจกรรมอยู่นำบ้านเฮานี่ ผมขอให้หมู่เจ้าเน้นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นะครับ ให้เน้นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ลงไปเลย มีหยังก็ตามธรรมชาติบ้านเฮา เฮาก็ลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาปูหาปลา เอาฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วพี่น้อง เว้าต่อบ่ได้แล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวมีหยังสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ หาเงินในโทรศัพท์เครื่องเดียว ลงยูทูบก็ได้ ลงเฟซบุ๊กก็ได้ เฟซบุ๊กได้ทั้งสองอย่าง ทั้งคลิปเรียว ทั้งลงคลิปยาวก็ได้ แต่ว่าในติ๊กต็อกนี่ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าผู้ใดค้าขาย เฮาก็ค้าขาย ขายของอิหยังในติ๊กต็อก ไลฟ์สดขายของก็ได้คือกันนะครับ โทรศัพท์เครื่องเดียว ผู้ใดอยากรู้ติดตามผมไว้เลยครับ ผมสิกลับห้องแล้ว ฝนตกแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับบ้านทันบ่เนาะบัดนี้